สวัสดีครับ ผมทนายกิติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ปัจจุบันพำนักอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดเลย ประเทศไทย วันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบสามนาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทย คลิปนี้ผมจะมา พูดให้ความรู้เกี่ยวกับเพชรเบื้องต้นนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับเพชรเบื้องต้น ทีนี้ ทำไมผมถึง มาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเพชรนะครับ ทำไมผมมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเพชร คืออย่างนี้ฮะ คือเพชรเนี่ยนะธุรกิจของเครื่องประดับนะผมเองเนี่ยตั้งใจที่อยากจะทำที่ประเทศลาวนะครับ ตั้งใจที่อยากจะทำที่ประเทศลาวนะเพราะว่าเราเองก็เป็นนักกฎหมายนะครับ แล้วเราก็ได้รับสิทธิ์ในการแปลภาษาลาวกฎหมายภาษาลาวเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเราก็เลยอ่านออกว่าไอ้ไอ้กฎหมายของประเทศลาวเนี่ยนะกฎหมายของประเทศลาวเนี่ยเขาพูดถึงไว้ยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจนะทีนี้การเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะครับ ที่ประเทศลาวนั้นเนี่ยนะเราจะต้องแสดงออกด้วยว่าเอ้ยเราได้ทำธุรกิจที่ประเทศลาวหลายชนิดจริงๆนะครับหลายชนิดจริงๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะชักชวนนะครับชักชวนให้คนไทยเนี่ยนะไปลงทุนที่ประเทศลาวได้นะครับจะเป็นอย่างนั้นจริงอยู่ตอนนี้เนี่ยนะระบบกฎหมายของประเทศลาวเนี่ยนะ บางคนเขาก็ว่ามันอยู่ที่ปากนะครับคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ยมันเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกันก็จริงนะครับแต่ระบบกฎหมาย ใกล้เคียงกันก็จริงเหมือนกันนะครับแต่มันยังมีความแตกต่างเรื่องรายละเอียดเล็กน้อยนะครับมันจึงแตกต่างเรื่องรายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่อง บ้านเราเนี่ยก็คือถ้าจะว่าไปแล้วก็คือวิธีพิจารณาคดีคดีแพ่งคดีอาญาของประเทศลาวก็เป็นการดำเนินคดีแพ่งการดำเนินคดีอาญาใช่ไหมฮะมันก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับคือบางท่านเนี่ยเขาเป็นคนไทยพอไปมีปัญหาที่ประเทศลาวปั๊บเอ้าทำไมกฎหมาย ทำไมมันมันพูดเอาได้เองด้วยเหรออะไรประมาณนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยคือระบบของเขาเนี่ยเป็นระบบไต่สวนนะครับระบบกฎหมายของประเทศลาวเป็นระบบไต่สวนนะครับ ทีนี้อ่ะอันนี้เรานอกเรื่องไปละ เรามาเข้าเรื่องนี้ต่อนะครับคือเพชรนะครับที่ผมมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเพชรเนี่ยเพราะว่าผมจะทำธุรกิจ เครื่องประดับที่ประเทศลาวนะครับตอนนี้ก็มีน้ำหอมด้วยน้ำหอมของคำที่ประเทศลาวเหมือนกันตั้งใจนะที่จะเอาไปจำหน่ายที่ประเทศลาวนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการขั้นตอนที่ส่งทำวิจัยกันอยู่ว่าคนลาวส่วนใหญ่แล้วชอบกินน้ำหอมกลิ่นไหนนะครับ ชอบกินน้ำหอมกลิ่นไหนและคนที่ชอบนั้นเนี่ย มีบุคลิกอย่างไรนะครับเนี่ยตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่วิจัยอยู่นะครับเพื่อที่จะทำกลิ่นนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะจำหน่ายที่ประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรื่องน้ำหอมนั้นก็คืออยู่ในขั้นตอนการวิจัยเนาะการวิจัยคนลาวนะครับว่าชอบกลิ่นไหนนะ ช่วงที่ว่างๆเนี่ยนะ ผมก็มาศึกษาเรื่องนี้ต่อเพราะการทำวิจัยเนี่ยเกี่ยวเรื่องน้ำหอมเนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องไปทำเองนะครับเราก็มีทีมงานทำนะครับมีคนที่รู้จักกันที่ประเทศเราทำนะครับ ทำวิจัยแล้วก็เก็บกำข้อมูลไว้แล้วเดี๋ยวผมก็มาเอาข้อมูลทั้งหมดนั้นนะมาเอามาวิเคราะห์นะครับเป็นอย่างนั้น แล้วเรื่องเพชรเนี่ย ช่วงนี้ผมก็เลยไปศึกษาเรื่องเพชรเมื่อไม่กี่วันมานี้ผมก็ลงไปที่บริษัท นะครับบริษัทนำเข้าส่งออกเพชรนะครับของประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเพชรเป็นเม็ดๆนะครับ ไปศึกษาข้อมูลเพชรเป็นเม็ดๆแล้วก็ได้เข้าไปที่ร้านจำหน่ายเครื่องเพชรด้วยนะครับนะผมก็เข้าไปด้วยนะก็เข้าไปดูศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับการจำหน่ายของเขาเป็นยังไงการขายของเขาขายยังไงนะครับผมก็เข้าไปดูศึกษาด้วยนะครับทีนี้ ใครจะรู้บ้างว่าเพชรที่เราใส่กันอยู่นั้นเนี่ยนะ มันเป็นเพชรอะไรนะครับมันเป็นเพชรอะไรนะ ซึ่งร้านเพชรทั่วไปเขาก็จะมีเครื่องตรวจจับนะครับค่าความแข็งของเพชรนะครับค่าความแข็งของเพชรนะครับร้านทั่วไปเลยนะจะต้องมีเครื่องมือตัวนี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะอธิบายก่อนว่าเพชรนะครับแบ่งเป็นสามประเภทแล้วกันนะแบ่งเป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นเพชรแท้ที่เกิดจากธรรมชาติ นะครับชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นเพชรที่เกิดจากธรรมชาตินะครับเป็นเพชรที่เกิดจากอะตอมของคาร์บอนใต้ชั้นเปลือกโลกนะฮะที่มีความร้อนและความดันสูงมารวมตัวกัน แน่นอัดแน่นกลายเป็นเพชร เพชรมันแข็งไงเพชรมันแข็งนะครับกลายเป็นเพชรนะฮะนี่คือเพชรแท้ที่เกิดจากธรรมชาติถ้าการเกิดของเพชรนั้นมันเกิดลักษณะนี้นะอ่าเกิดการก๊าซคาร์บอนที่ใต้เปลือกโลกเนี่ยมาอัดกันนะครับจนกลายเป็นเพชรเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเพชรธรรมชาตินะครับเป็นเพชรแท้เพชรธรรมชาตินะครับ ทีนี้ต่อไปเนี่ยนะมันก็จะมีเพชรอีกประเภทหนึ่งนะ เพชรอีกประเภทหนึ่ง คือบางคนเนี่ยจะเคยได้ยินคำว่าเพชรรัสเซียนะครับเพชรรัสเซียเพชรรัสเซียนั่นคือเพชรอะไรฮะ เพชรรัสเซีย ก็คือเพชรปลอม เพชรรัสเซียคือเพชรปลอมนะครับหรือศัพท์ของเขาเขาก็จะเรียกว่าเป็นเพชรโมอิสนะครับ โมอิสหรือรัสเซียก็คือเพชรปลอมนะครับเป็นเพชรปลอมคือเพชรปลอมเนี่ยเกิดยังไงฮะเพชรปลอมเนี่ยก็คือว่ามันเกิดจากแร่ชนิดหนึ่งนะครับแร่ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ เป็นแร่ซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับเขาก็เอามาเจียระไนให้เป็นเพชรนะครับเพราะว่ามันจะมีลักษณะความแข็งใกล้เคียงกับเพชรนะครับแต่ว่ามันเป็นแร่ไงมันเป็นแร่แต่ว่าไอ้เพชรแท้ธรรมชาตินั้นเกิดจากคาร์บอนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นแร่มันต่างกันนะครับมันเป็นอย่างนั้นอันเนี้ยเขาเรียกว่าเพชรปลอมนะครับเพชรรัสเซียหรือเพชรโมอิสนะครับคือจะถูกกว่าเพชรแท้เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในราคานะครับในราคาเบื้องต้นเนี่ยจะถูกกว่าเพชรแท้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพชรเทียมหรืออ่าเพชรปลอมหรือ เพชรรัสเซียนะครับจะถูกกว่าเพชรแท้เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับต่อมาอีกประเภทหนึ่ง ก็คืออ่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีเพชรแท้ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็เพชรปลอมนะครับ และทีนี้คือมาอีกประเภทหนึ่งก็ประเภทที่สามนะครับคือเพชรเทียมนะเพชรเทียม เพชรเทียมเอ้าเพชรเทียมมันเป็นยังไงอีกอะนะครับคือเพชรเทียมเนี่ยนะมันเกิดจากการเลียนแบบ การเลียนแบบการเกิดเพชรจากธรรมชาตินั่นแหละแต่ว่าเอามามันเอามาเกิดจากในห้องแลบ จากเดิมทีเนี่ยมันจะถ้าเพชรแท้ธรรมชาติจะเกิดจากใต้ดิน ชั้นเปลือกโลกเนาะอ่า ทีนี้พอเพชรเทียมเนี่ยเขาก็จะเอามา ทำที่ห้องแลบนะครับให้เป็นเพชรเทียมนะครับเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นคือเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างจากธรรมชาติเลยนะไม่ว่าจะเป็นความร้อนไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเลียนแบบในห้องแลบนี่แหละเลียนแบบให้ให้เหมือนกับ ชั้นใต้ดินชั้นเปลือกโลกเลย มนุษย์เรานี่สุดยอดนะครับมนุษย์เราสุดยอดมากนะครับคือแล้วทีนี้คือไอ้เพชรเทียมเนี่ยนะครับมันจะมีราคาต่ำกว่าเพชรแท้ขนาดไหนนะครับโดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและไอ้คำว่าไอ้เพชรแท้ เพชรเทียมเพชรปลอมเนี่ยนะ มันดูยังไงอะนะครับมันดูยังไง อย่างนี้ฮะ คือถ้าเราไปซื้อเพชรเนี่ยนะ ถ้าเราไปซื้อเพชรเนี่ยร้านเพชรเนี่ยมันก็จะมีเครื่องลักษณะเนี่ยนะครับ เครื่องตรวจค่าความแข็งเขาเรียกว่าเครื่องตรวจค่าความแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรแท้ธรรมชาติเพชรเทียมเพชรปลอมความแข็งจะใกล้เคียงกัน นะครับความแข็งจะใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วเครื่องนี้เนี่ยนะคือจะเกิดวัดได้ก็คือค่าความแข็ง นะครับค่าความแข็งถึงขนาดไหนถึงขนาดไดมอนด์นะมันก็เป็นเพชรเพราะเพชรนี่มันแข็งนะเพชรนี่มันแข็งนะครับค่าความแข็งเนี่ยก็คือขึ้นมาถึงไดมอนด์เขาก็เรียกว่าเพชรนะครับมันก็เป็นเพชรนะครับค่าความแข็งตรงนี้นะฮะ นี่ฮะมันก็มีตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตึ๊ดๆๆขึ้นมานะครับถ้าเราจี้ไปแล้วเนี่ยนะแล้วมันขึ้นไม่ถึงคำว่าไดมอนด์เนี่ยนะแสดงว่าความแข็งของมันเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดเพชรนะครับความแข็งของมันยังไม่ถึงขนาดเพชรนะแต่ทีนี้ ไม่ว่าเพชรแท้ ไม่ว่าเพชรเทียม ไม่ว่าเพชรปลอม ความแข็งใกล้เคียงกัน นะครับ ความแข็งใกล้เคียงกันนะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเพชรเนี่ยมันก็ต้องไปดูที่น้ำ ดูที่การเจียระไนอีกนะฮะ อันนั้นเดี๋ยวมันเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะนะ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงหรอว่า เพชรที่เราไปซื้อจากร้าน ร้านที่ขายเพชรเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเพชรแท้หรือเป็นเพชรเทียม หรือว่ามันเป็นเพชรปลอมเราโดนหลอกหรือเปล่านะครับ เขาก็จะเอาเครื่องตัวนี้มาตรวจให้ นะ ถ้าเป็นเพชรปลอมเขาก็ตรวจตึงมันก็ขึ้น ตั้งค่า diamond มันก็ขึ้น นะมันเป็นอย่างนั้น เอาเพชรแท้มาตรวจมันก็ขึ้น diamond เอาเพชรเทียมมาตรวจมันก็ขึ้น diamond เพราะค่าความแข็งมันเท่ากันไง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะนะครับ เพราะปกติเขาก็มีเครื่องแค่นี้ตรวจวัดแค่นั้นเราเห็นว่ามันขึ้น diamond ปั๊บโอเค ภูมิใจแล้วอ่ะได้เพชรแท้ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่กระเป๋ากลับบ้าน มีบางใบทรงใบ cer ไอ้ใบ cer นั้นเนี่ยนะ ใบ cer เนี่ย มันเป็นการ มันมันมันไม่ใช่เป็นการการันตีว่ามันเป็นเพชรแท้ธรรมชาติ หรือเป็นเพชรแท้ประเภทไหนนะครับ ไม่ได้การันตีอย่างนั้นนะครับ การันตีอย่างเพียงว่า ซื้อจากห้างร้านของเขาไปเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นอย่างนั้น เวลาคุณจะเอามาขายต่อ หรือคุณจะเอามาจำนำที่ร้านเนี่ยเออมันมีใบ cer อ่ะโอเค ร้านเราเรารับของร้านเราเรารับ แต่ถ้าเป็นของร้านอื่นเราไม่รับ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้การจำแนกนะครับ การจำแนกเพชรระหว่างเพชรแท้เพชรเทียม เพชรปลอมเนี่ยนะ นอกจากเครื่องนี้เนี่ยมันแยกไม่ได้ เพราะเครื่องนี้เนี่ยมันแยกมันมันตรวจค่าค่าความแข็งของมันได้อย่างเดียว นะครับ และทีนี้คือนี่ครับ มันต้องมีอีกเครื่องหนึ่งแต่ไอ้เครื่องนี้เนี่ยนะไอ้เครื่องนี้เนี่ย ทางร้านเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยให้เราดู นะครับ มันอาจจะมีลักษณะเครื่องแบบนี้นะ โดยระบุไว้หมดเลยว่า เป็นจุดๆ เพราะมันมีหลายยี่ห้อเนาะไอ้เครื่องตรวจเนี่ย เพราะผมก็ไปดูแล้วเครื่องละหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับไอ้เครื่องละหมื่นกว่าก็มี แต่ทีนี้คือว่ามันก็จะมีเป็นแค่ไฟจี้ตึ๊ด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 ไฟขึ้นดวงนั้นดวงนี้ดวงนี้ดวงนั้น แต่มันไม่มีค่าวิ่งแบบนี้ นะครับ ไม่มีนะครับ เนี่ยไอ้เครื่องตัวนี้มันก็จะตรวจอีกว่า มันเป็นเพชรปลอมหรือเปล่าไอ้เครื่องตัวนี้จะตรวจได้เพชรปลอมตรวจได้นะครับ อย่าลืมนะครับค่าความแข็งเพชรแท้เพชรเทียมเพชรปลอมความแข็งใกล้เคียงกันนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเอาเครื่องนี้ตรวจปั๊บอ่ะโอเคเราเข้าใจแล้วเป็นเพชรแต่เป็นเพชรปลอมหรือเปล่า นะครับเป็นเพชรเทียมหรือเปล่านะครับ จะเป็นอย่างนั้นถ้าเครื่องแยกระหว่างเพชรแท้กับเพชรเทียม นะครับเครื่องแยกระหว่างเพชรแท้กับเพชรเทียมเครื่องนี้ตรวจไม่ได้ เครื่องนี้ตรวจไม่ได้เครื่องนี้ตรวจได้อย่างเดียวคือเพชรปลอมนะครับหรือเพชรรัสเซียเครื่องนี้ตรวจได้แค่นั้นนะครับส่วนที่จะไปแยกว่าจะเป็นเพชรแท้ธรรมชาติหรือเพชรที่เกิดจากห้องแลบนั้นมันต้องเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งเครื่องนั้นเนี่ยมันแพงนะครับผมไปดูแล้วล่ะนะมันแพงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะต้องซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าผมจะซื้อเครื่องนั้นก็ต่อเมื่อว่าผมได้ไปวางจำหน่ายเครื่องเพชรที่ประเทศลาวแล้วนะครับผมถึงจะซื้อเครื่องนั้นไปนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้ก็คือเอาเรื่องพวกนี้มาพูดให้ฟังให้เข้าใจกันก่อนนะว่า ความรู้เบื้องต้นของเรื่องเพชรเนี่ยนะมันมีเยอะขนาดผมเองผมยังไม่รู้เลย ว่าไอ้เพชรแท้ นะมันมีเพชรแท้ที่เกิดจากธรรมชาติเพชรที่เกิดจากห้องแลบ นะผมเชื่อว่าบางท่านก็ไม่รู้คนที่ซื้อเพชรสะสมเพชรบางท่านเนี่ยผมว่านะเขาไปสะสมเพชรอะไร เพชรที่เกิดจากห้องแลบไม่ใช่เพชรที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เพชรที่เกิดจากธรรมชาติยกตัวอย่างนะครับ เพชรที่เกิดจากธรรมชาติต่อหนึ่งกะรัตนะครับต่อหนึ่งกะรัตสมมุติว่าเกิดจากธรรมชาติเนี่ยหนึ่งกะรัตหนึ่งร้อยบาท นะครับหนึ่งกะรัตหนึ่งร้อยบาทเพชรแท้ธรรมชาตินะ แต่ถ้าเป็นเพชร เทียมที่เกิดจากห้องแลบนะห้าสิบบาท ต่อหนึ่งกะรัต นะฮะ แต่ถ้าเป็นเพชรรัสเซียหรือเพชรโมอิส ยี่สิบบาทต่อหนึ่งกะรัตนี่คือราคาของมันนะครับนี่คือราคาของมันคิดดูสิครับว่าถ้าร้านเพชรเนี่ยนะเขาไม่ต้องเอาเอาเพชรแท้ธรรมชาติให้คุณหรอก เอาเพชรที่เกิดจากห้องแลบเอาให้คุณแต่คิดราคาเพชรแท้เนี่ยคุณก็ไม่รู้ ถูกไหมฮะ คุณก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เพชรที่คุณใส่อยู่นั่นเนี่ยนะตกลงแล้วมันเป็นเพชรแท้ธรรมชาติหรือเป็นเพชรเทียมที่เกิดจากห้องแลบ ไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆเพราะว่าเครื่องที่ตรวจได้เนี่ยมันมูลค่าเป็นแสนเครื่องที่ตรวจนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือ เพชรนะปกติมันก็จะใส่มาในตัวเรือนแล้ว คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวลาเวลาเราเข้าไปตรวจเนี่ยนะ มันมีโลหะมันตรวจไม่ได้ มันตรวจไม่ได้นะครับเข้าเครื่องตรวจเป็นแสนมันตรวจไม่ได้เพราะมันมีโลหะมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือว่าการเลือกซื้อเพชร นอกนอกจากร้านที่คุณเชื่อใจได้จริงๆเชื่อใจได้จริงๆนะครับมั่นใจได้จริงๆว่าไม่โกหกไม่หลอกลวงนะครับคุณถึงจะได้เพชรแท้ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ อย่าลืมนะครับ เพชรแท้หรือเพชรเทียมหรือเพชรปลอมนะครับ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นอกจากว่ามันมีเครื่องจับ นะครับนอกจากว่ามันมีเครื่องจับนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไปซื้อเพชรรัสเซียใส่ทั้งๆที่เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นเพชรรัสเซียเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเพชรแท้ที่เกิดจากธรรมชาติราคาที่เราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทแต่ที่ไหนได้ราคาจริงๆยี่สิบบาท มันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นแต่อย่าลืมนะฮะเพชรเนี่ยเขาไม่ได้ราคาร้อยสองร้อยพันสองพันนะฮะราคาเป็นหมื่นนะครับบางวงถ้าเม็ดโตๆหน่อยก็เป็นแสนนะครับเนี่ยเม็ดเป็นแสนนะครับอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยวงหนึ่งเป็นแสนนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับผม ก็เลยเอาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องเพชรมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะสิ่งที่มาเล่าก็คือเรารู้สิ่งไหนที่ดีๆเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับมาเล่าให้ฟังไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะเอามาพูดไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเราอยากจะมาพูดแต่เราอยากจะมาพูดให้ฟังว่าเอ้ย แม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่า ไอ้เพชรแท้ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับไอ้เพชรเทียมที่เกิดจากห้องแลบนะครับเนี่ยมันเป็นยังไงการเกิดของมันเป็นยังไงราคาของมันแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าถ้าผมไม่ได้ไปศึกษา กับร้านจำหน่ายที่ รับ นำเข้าส่งออกเพชรเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับพอดีว่าพี่เขาก็อธิบายให้เราฟังจนอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองเราเข้าใจละมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องเพชรนะครับ เดี๋ยวก็ถ้ายังไงคงไม่ช้าน่าจะได้เจอ ห้างร้านเครื่องประดับที่ประเทศลาวนะครับที่ผมจะจำหน่ายเครื่องเพชรนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มันมีแฟนเพจถามมาเกี่ยวกับความเห็นเรื่องใบบุญกับใบบัวนะครับ คืออย่างนี้ฮะผมตอบสั้นๆเลยว่าใบบุญกับใบบัวเนี่ย เป็นสัตว์ป่านะครับเป็นสัตว์ป่า โดยธรรมชาติของสัตว์ป่าแล้วเนี่ยก็สมควรที่จะอยู่ ที่ป่านะครับธรรมชาติของเขานะครับ คือเราอย่าไปฝืนธรรมชาตินะครับอย่าไปฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นอย่างไรธรรมชาติสังสรรค์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกับเพชรนี่นะครับเพชรแท้เพชรเทียมนี่นะครับเหมือนกัน เพชรแท้นะครับธรรมชาติเขารังสรรค์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับ ป่าก็เหมือนกันนะครับธรรมชาติเขารังสรรค์มาเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นคือสัตว์ป่าก็สมควรที่อยู่ที่ป่านะครับเราไม่สมควรที่จะเอามาครอบครองไว้เราไม่สมควรที่จะเห็นแก่ตัวนะครับเราต้องเห็นแก่ตัวสัตว์ป่าด้วยนะครับที่เขาไปอยู่ป่าแล้วเนี่ยเขาจะมีความสุขมากน้อยขนาดไหนนะครับคือเขาอยู่บ้านเขาเองอ่ะนะเขามีเพื่อน อ่าเขามีเพื่อนที่พูดกันรู้เรื่องนะครับแต่ถ้า ใบบุญกับใบบัวมาอยู่กับคนเนี่ยนะการพูดการอะไรเนี่ยนะเราก็ฟังไม่ออกเขาก็ฟังเราไม่ออกนะครับแต่ถ้าใบบุญกับใบบัวไปอยู่ที่ป่าแล้วเนี่ยเจอพรรคพวกกันที่เป็นลิงด้วยกันข้างด้วยกันเนี่ยเขาก็คุยกันรู้เรื่องเขาก็อาจจะมีครอบครัวสร้างครอบครัวกันที่แข็งแรงกันขึ้นไปนะครับมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเอามาอยู่กับคนแล้วเนี่ย ครอบครัวเขาล่ะนะครับโอกาสที่เขาจะเติบโตขึ้นมามีครอบครัวเขาก็ไม่มีนะครับโอกาสที่เขาจะมีเพื่อนฝูงเขาก็ไม่มีนะครับโอกาสที่เขาจะพูดคุยกับเพื่อนหยอกล้อกับเพื่อนก็ไม่มีนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับในความเห็นของผมนะครับ ใบบุญกับใบบัวก็สมควรที่จะให้อยู่ป่านะครับเพราะเขาเป็นสัตว์ป่านะครับวันนี้ผมก็อธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องเพชรเดี๋ยววันหน้าผมจะมาจี้ให้ดูนะครับว่าเพชรมันขึ้นยังไงนะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะมาจี้ให้ดูนะครับวันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ